สำหรับขบวนแรกนะครับก็คือ ชุดดุริยางค์นะครับจากโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมครับ โดยท่านดร.ชวนะทวีอุทิศนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้การสนับสนุนในเรื่องของดุริยางค์ครับ และขบวนที่หนึ่งครับที่กำลังเคลื่อนมานะครับสีแดงขาวนั่นก็คือขบวนจากโรงเรียนบ้านนาหำครับ โดยท่านผู้อำนวยการทองคำปาปะโขนะครับแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการครับท่านรองอิทธิพรจิรธานิต อัตลักษณ์โรงเรียนก็คือยิ้มง่ายไหว้สวยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ นักเรียนหญิงทั้งหมดนะครับ
หญิงงามครับ ไทยนาหำนะครับ สีประจำโรงเรียนก็สีขาวแดงครับ
ปัจจุบันก็มีนักเรียนทั้งหมดด้วยกัน307คนครับ มีข้าราชการและก็บุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น21คน
ครับขบวนที่2ครับเป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านหนองยางครับ โดยท่านผู้อำนวยการสมโพธิสุวรรณโสภาครับสีประจำโรงเรียนสีน้ำเงินขาวครับ จำนวนนักเรียน103คนนะครับจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ9คนนะครับอัตลักษณ์ยกมือไหว้ทักทายกันนะครับ
นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนครับที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับหรือว่าการคัดสาย A ที่โรงเรียนบ้านหนองยางครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นโรงเรียนเล็กที่เพียบพร้อมนะครับทั้ง ทางด้านสถานที่นะครับต่างๆนะครับแล้วก็ขบวนที่3ครับสีส้มๆนะครับสีส้มขาวครับธงประจำโรงเรียนนะครับนั่นก็คือทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านนาดีครับโดยท่านผู้อำนวยการอุไรวรรณคำปัญญาครับปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น148คนนะครับข้าราชการนะครับมีทั้งหมด8ท่านด้วยกันนะครับอัตลักษณ์ของโรงเรียนยิ้มง่ายไหว้สวยรวยน้ำใจนะครับคำขวัญประจำโรงเรียนครับเด็กมีความรู้ครูได้รับการยกย่องผู้ปกครองพึงพอใจนะครับนี่คือโรงเรียนบ้านนาดี
ตามมาด้วยขบวนที่4ครับจากโรงเรียนเฝ้าไร่วิทยาครับ สีประจำโรงเรียนก็คือสีเหลืองน้ำเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ท่านผู้อำนวยการอุดมหวังหมู่กลางครับจำนวนนักเรียน368คนข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา23ท่านนะครับเอกลักษณ์ของโรงเรียนกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำวิชาการ ก็ถือว่า เป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬาเครือข่ายกีฬาอำเภอในทุกปีครับ ในปีนี้ย้ายมาที่โนนสะอาดนะนิดหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนประจำอำเภอครับเฝ้าไร่วิทยา
ซึ่งตอนนี้ที่เห็นสิ่งปลูกสร้างขึ้นใหม่ครับครูเบล
ครับผม
นั่นก็คือโดม
โดมอเนกประสงค์
<laughs> ที่ โดมอเนกประสงค์นะครับที่ เฝ้าไร่วิทยาครับโอ้ ใหญ่มากเนาะทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับ
ปีหน้าก็จะเป็นเจ้าภาพเหมือนเดิมครับหลังจากโดมเสร็จแล้วนะครับ
สวยงามมาก คาดว่าอีกไม่นานนะครับคงได้ใช้กัน นะครับแล้วก็ ขบวนที่5ครับ สีเขียวขาวนะครับนั่นก็คือขบวนจากทัพนักกีฬาโรงเรียนคำคนสว่างครับโดยท่านผู้อำนวยการวิทยานาสลิงคาร นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นด้วยกัน99คนครับมีข้าราชการและก็ บุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมดด้วยกัน10ท่านนะครับคำขวัญของโรงเรียนนั่นก็คือแต่งกายสะอาดมารยาทดีมีจิตอาสา
ครับตามมาด้วยโรงเรียนอนุบาลเฝ้าไร่ครับสีประจำโรงเรียนสีชมพูขาวครับ ก็เป็น โรงเรียนเอกชนครับที่อยู่ในเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ของเราครับ
อันนี้สีก็จะคล้ายๆกันกับ เวทีราชบำรุงครับครูเบล
ครับผม
แล้วก็เป็น เอกชนครับที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้ก็นะครับอยู่ในเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ของเราเช่นกันนะครับก็เข้าร่วมการแข่งขันทุกๆปีนะครับทั้งกิจกรรมทุกๆอย่างเนาะครูเบล
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้าน กีฬาครับ และขบวนที่เคลื่อนผ่าน บริเวณด้านหน้าท่านประธานนะครับนั่นก็คือขบวนจากโรงเรียนบ้านจับไม้ครับโดยท่านผู้อำนวยการสุรชัยนาอุดมครับปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น57คนครับ
ก็ได้หยุด
อัตลักษณ์ของโรงเรียนยิ้มง่ายไหว้สวยเปี่ยมด้วยจิตอาสา พร้อมกับทัพนักกีฬาครับ สีเขียวขาวจากโรงเรียนบ้านจับไม้
ครับแล้วก็ตามมาก็เป็นวงดุริยางค์ครับจากโรงเรียนบ้านโนนสะอาดครับ ก็ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการปกครองทาแดนครับและการฝึกซ้อมของคุณครูน้อยนา และตามมาด้วยนะครับขบวนที่ 8 ครับเป็นทัพนักกีฬาจากโรงเรียนเวทีราชบำรุงครับสีประจำโรงเรียนสีชมพูขาวผู้อำนวยการครับท่านผู้อำนวยการชาญวิทย์โพธพันธ์นะครับ จำนวนนักเรียน 402 คนครับ คำขวัญประจำโรงเรียนโรงเรียนน่าอยู่ครูสอนดีนักเรียนมีวินัย ก็ถือว่าเป็นทัพนักกีฬาที่ทำผลงานในเรื่องของการแข่งขันกีฬาได้ดีทุกปีครับสำหรับเวทีราชบำรุงครับปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ นะครับของเขตพื้นที่ทั้งฟุตบอลระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับแล้วก็ ฟุตบอลระดับประถมศึกษาครับ
แล้วก็ขบวนที่ 9 นะครับจากโรงเรียนรสลินคัดคณางครับโดยท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์พันวงศานะครับท่านรองผู้อำนวยการสิทธิรักษ์เต้านวมนะครับปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นนะครับ231 คนนะครับข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับทั้งหมดด้วยกัน 13 ท่านด้วยกันอัตลักษณ์ของโรงเรียนก็คือยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงามนะครับนี่คือ โรงเรียนรสลินคัดคณางครับทัพนักกีฬาจากสี ฟ้าขาว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพสายบีครับเราต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับท่าน ผู้อำนวยการสุรศักดิ์พันวงศา
ตามมาด้วยนะครับโรงเรียนทัพนักกีฬาโรงเรียนจากบ้านโนนยางดอนเม็กครับ นำโดยท่านผู้อำนวยการอำนาจทองอารามครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับสีประจำโรงเรียนก็เป็นสีขาวแดงเลือดหมูครับขาวแดงเลือดหมูนะครับวิสัยทัศน์นะครับ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้มุ่งสู่การปฏิบัติตามมาตรฐานการศึกษาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคำขวัญคุณธรรมนำหน้า ภูมิทัศน์งามตามวลประชาร่วมมือเรื่องรือวิชาการ ปรัชญาโรงเรียนครับนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอ ด้วยปัญญาไม่มี
เป็นขบวนแฟนซีด้วยครับจากทัพนักกีฬาของโนนยางดอนเม็กครับ แล้วก็ขบวนปิดท้ายครับจากเจ้าภาพนั่นเองครับจากโรงเรียนบ้านโนนสะอาดครับสีประจำโรงเรียนก็คือสีม่วงขาวครับบริหารโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านผู้อำนวยการปกครองท่านังครับจำนวนบุคลากร ข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับจำนวนทั้งหมดด้วยกัน21ท่านจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นนะครับ393คนอัตลักษณ์ของโรงเรียนแต่งกายสะอาดมารยาทงาม ภาษากลางสื่อสาร บริการจิตอาสานะครับคำขวัญประจำโรงเรียนก็คือรักถิ่นรอบรู้คู่คุณธรรมนะครับนี่คือทัพนักกีฬาจากเจ้าภาพครับโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ขอเสียงปรบมือให้กับทัพนักกีฬาทุกๆโรงเรียนครับ
ครับลำดับต่อไป